สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ วันนี้ผึ้งก็มีสูตรดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ วันนี้ผึ้งมีสูตรหน้าขาวใส เนียนนุ่ม หน้าฉ่ำวาวน้ำเหมือนตูดเด็กมาฝากทุกคนค่ะ ค่ะเออสูตรเนี้ยผึ้งทำแล้วผึ้งก็ชอบนะ แล้วผึ้งก็เลยอยากจะโอเค เอามาแนะนำให้ทุกคนเอาไปลองทำกันดู ทุกคนต้องชอบค่ะ โอเคค่ะ มีไม่กี่ตัวนะ ตัวแรกก็คือวัสลีนค่ะ ตัวเก่งค่ะวัสลีน แล้วก็ว่านหางจระเข้นะคะ ก็คือเจลนี่แหละเจล แล้วก็ oil ค่ะ จะเป็น oil หรือน้ำมันมะพร้าว หรือจะเป็นน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ แต่ผึ้งใช้ oil นะ เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยผึ้งมีความรู้สึกว่าหน้าผึ้งมันจะแพ้ๆนะ ก็เลยเลือก oil ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนมจืดค่ะ นมจืดจะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวผึ้งจะมาทำส่วนผสมให้ทุกคนดูแล้วกันนะ ว่าทำยังไง ก็เหมือนเดิมค่ะ หน้าผึ้งก็ได้ทำการล้างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อจะทำให้ทุกคนดูนะ เอ่อ วัสลีน ก็ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ แต่ผึ้งจะใช้แค่ช้อนชาเดียวนะ ส่วน เจลว่านหางจระเข้ผึ้งก็จะใช้หนึ่งช้อนชา ก็ประมาณนี้เนาะ ใส่ผสมลงไป ส่วนออยผึ้งก็จะใช้หนึ่งช้อนชา ก็คือสูตรเขาจะให้หนึ่งช้อนชาถึงสองช้อนชานะ อ่า และนมจืด หนึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำการผสมคนให้มันเข้ากันนะ คนจนเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะคะ วัสลีนเนี่ยอาจจะ ละเอียดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า เขามีความเข้มข้นเนาะ มันก็เลยดูละเอียดยาก ก็ทำการคนแบบนี้นะ คนจนเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยค่ะ ถ้าอยากให้วัสลีนเออแบบว่า ละลายเร็วก็เอาไปแบบว่าอุ่นก่อนก็ได้นะ ก็คือเอาไปอุ่นในน้ำร้อนนะ แต่ผึ้งก็ไม่ได้ทำการอุ่นไว้ก่อน แต่จะทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ ได้ได้ทั้งสองวิธี โอเคนะ เมื่อเอ่อคนผสมเข้ากันแล้ว เดี๋ยวเราเอามาทาบนหน้าเรา สูตรนี้เอ่อ จะทาทิ้งไว้แบบว่าทั้งคืนเลยก็ได้นะ หรือจะแบบว่า อาทิตย์ละสองครั้ง แล้วก็เอ่อ ทิ้งไว้ ยี่สิบนาที หรือจะทำทุกวันก็ได้นะคะ ถ้าใครสามารถทำได้ถึงทุกวันนะ อืม ก็ ให้ทิ้งไว้แค่สิบนาทีพอ เพราะเราทำทุกวันเนาะ โอเคค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครทำแล้วมันไม่หมดนะ มันไม่หมด เราก็สามารถเก็บแช่ตู้เย็นได้นะ แช่ตู้เย็นก็สามารถ เอ่อ ใช้ได้ ถึงเก็บไว้ได้อะเอาง่ายคือเก็บไว้ได้ประมาณหนึ่งถึงสองอาทิตย์เลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะเอ่อ พอกหน้า ทิ้งไว้สักยี่สิบนาทีนะคะ ก็แบบนี้นะ หอมจังเลย ไม่รู้หอมตัวไหน พอมันรวมกันแล้วมันหอม เนี่ยค่ะ ทาแบบนี้นะ ทาแบบเนี้ย นี่ขนาดเพิ่งใช้แค่หนึ่งช้อนชานะ อืม มันก็มีความแบบว่า เออเป็นน้ำนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าใครจะใส่อย่างละสองช้อนชาก็ได้ แต่ผึ้งต้องการให้มันเข้มข้น ก็เลยใส่แค่ ช้อนชาเดียว ใต้ตาเนี่ย ใต้ตาเนี่ยถูไปเลยค่ะ ก็คือง่ายๆนวดแต่นะนวด อย่าลืมนะคะ อาทิตย์ละสองครั้งก็ทิ้งไว้ยี่สิบนาที แต่ถ้าใครจะทำทุกวันนะ ก็ทิ้งไว้แค่สิบนาทีพอนะ เพราะว่าเราทำทุกวันเนาะ โอเคค่ะ ผึ้งก็จะทิ้งไว้สักยี่สิบนาทีนะ เดี๋ยวครบยี่สิบนาทีแล้วผึ้งก็จะไปล้าง เดี๋ยวผึ้งจะมาโชว์อีกทีนึงค่ะว่าผิวหน้าเป็นยังไงเนาะ ค่ะ ผึ้งก็ได้ไปล้างหน้ามาแล้วนะ ค่ะ ผึ้งอยากจะบอกว่าก่อนล้างหน้าเนี่ย ถ้าใครจะไปล้างหน้าเลยก็ได้นะ หรือจะใช้สำลีชุบน้ำอุ่นแล้วก็เช็ดหน้าก็ได้ หรือกระดาษทิชชู่เช็ดหน้าเลยก็ได้ค่ะ แต่ผึ้งเลือกที่จะล้างหน้าเลย ผึ้งใช้ วิกโฟมตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ล้างแล้วโอเคเลย ผึ้งจะไม่ใช้สบู่เหลว ถามว่าสบู่เหลวใช้โอเคไหม มันมันใช้หลายรอบ แต่ตัวนี้ก็ รอบเดียวมันก็โอเคเลยนะ อ่า จะแบบนี้นะคะ ทุกคนว่าเป็นยังไงมั่ง ผึ้งว่ามันก็โอเคนะ เห็นไหม ก็ก็ใสอยู่นะ ใสอยู่นะ และผึ้งอยากจะบอกว่า ผึ้งไม่ได้ใช้ไฟเอ่อไลฟ์สดอะไรเลยนะ ผึ้งใช้ไฟเอ่อห้องอย่างเดียวเลยนะคะเนี่ย ค่ะ และในส่วนที่ผสมของเรามันเหลือก็เก็บใส่แวร์แบบนี้นะ แล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ ใช้พรุ่งนี้ปรืนต่อเนื่องเลยก็ได้นะคะ หรือจะอาทิตย์ละสองครั้งอย่างที่ผึ้งบอกไว้ และตัวนี้สามารถเก็บไว้ได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะ โอเคค่ะ ผิวหน้าดีมันก็เป็นต่อเนาะ ก็ไม่ต้องแต่งหน้าอะไรเยอะแยะนะคะ โอเคค่ะสำหรับสูตรนี้ถ้าใครชอบก็ลองทำได้เลยค่ะ ผึ้งมีสูตรเอ่ออีกหลายสูตรเลยค่ะที่จะมาแนะนำให้กับทุกคนนะ ใครชอบสูตรไหนที่ผึ้งนำมาแนะนำก็เอาไปลองทำกันดูนะคะ มันได้ผลจริงๆค่ะ ผึ้งทำแล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไร มันก็มีแต่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเนาะ โอเคค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สูตรดีๆเด็ดๆยังมีอีกมากมายค่ะ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ และผึ้งต้องขอขอบคุณทุกๆคนด้วยค่ะที่เข้ามาติดตามและก็รับชมคลิปของผึ้งเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ